สวัสดีสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับ สวัสดีวันอังคารที่ สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเริ่มกันด้วยที่รายงานจากแมนเชสเตอร์อีเวนนิ่งนิวครับว่าแมนยูครับพร้อมปล่อยนักเตะ ห้า คนในเดือนมกราคมนี้ โดยในรายงานครับระบุว่าแมนยูครับพร้อมรับฟังข้อเสนอในการขายนักเตะ ห้า คนครับ ก็คือราฟาเอล วาราน คาเซมิโร่ครับ จาดอนซานโช ดอนนี่ ฟันเนอร์เบก และอีกหนึ่งรายครับ อองโตนี่ มาเซียล โดยในรายชื่อ สี่ คนแรกนั้นก็มีข่าวมาแล้วครับเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนว่าแมนยูเนี่ยพร้อมปล่อยพวกเขาไป แต่สำหรับเฮียเฉยของเราครับ อองโตนี่ มาเซียลครับที่จะหมดสัญญากับแมนยูในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าหรือปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับแต่เขาก็มีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่ม หนึ่ง ปีครับแต่ดูเหมือนว่าทางแมนยูครับจะไม่ขยายสัญญาเพิ่มกับเฮียเฉยของเราแล้วครับและพร้อมรับฟังข้อเสนอการขายเฮียเฉยออกไปครับในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้เลย ซึ่งในรายงานของแมนเชสเตอร์อีเวนนิ่งนิวครับก็ตรงกับรายงานจากเดวิดออนสตีนครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic ครับโดยเฮียเฉยของเราเนี่ยโด่งดังมาจากทีมโมนาโกครับในลีกเอิงฝรั่งเศสก่อนจะย้ายมายังแมนยูในยุคของหลุยส์ฟานเกาครับเมื่อปี สองพันสิบห้า และด้วยสไตล์การลากเลื้อยที่เลี้ยงผ่านกองหลังฝ่ายตรงข้ามได้อย่างง่ายดายครับเฮียเฉยของเราครับถึงกับได้ฉายาว่านิวอองรีครับก็น่าเสียดายความสามารถของอองโตนี่มาเซียลนะครับด้วยวัย ยี่สิบแปด ปีตอนนี้จากดาวรุ่งฉายานิวอองรีครับกับสไตล์การเลี้ยงกินตัวที่พลิ้วไหวกลับกลายเป็นเฮียเฉยครับที่เล่นบอลแบบสลึมสลือครับไม่ค่อยมีความมุ่งมั่นสักเท่าไหร่และตั้งแต่อองโตนี่มาเซียลครับย้ายมาอยู่กับแมนยูครับยิงให้แมนยูในพรีเมียร์ลีกเกิน สิบ ลูกเนี่ยไปเพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้นครับคือฤดูกาลปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ครับในยุคของนาโอเล่กุนนาโซชานั่นเองแต่ถ้าหากแมนยูครับสามารถปล่อยนักเตะทั้ง ห้า คนที่เป็นข่าวได้เนี่ยจะช่วยลดเพดานค่าเหนื่อยของแมนยูครับลงมาได้เยอะเลยทีเดียวครับเพราะว่าแต่ละคนครับก็มีค่าเหนื่อยติดระดับท็อป ยี่สิบ ของพรีเมียร์ลีกกันทั้งนั้นครับอย่างเช่นคาเซมิโร่ครับที่รับค่าเหนื่อยอยู่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นผู้เล่นแมนยูครับที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของทีมครับและอีกคนที่รับค่าเหนื่อยเป็นอันดับสองของทีมครับอย่างราฟาเอลวารานที่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และอองโตนี่มาซิยาลกับจาดอนซานโชครับที่รับค่าเหนื่อยเท่ากันอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์มีเพียงดอนนี่ฟานเดอร์เบกครับที่รับค่าเหนื่อยต่ำกว่า สองแสน ปอนด์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นโดยนักเตะทั้ง ห้า คนนี้ครับฤดูกาลนี้ก็แทบจะไม่ได้ลงสนามช่วยทีมเลยครับทั้งด้วยอาการบาดเจ็บและปัญหาต่างๆครับและที่น่าสังเกตอีกหนึ่งอย่างครับแมนยูมีผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยติดท็อป ยี่สิบ ของพรีเมียร์ลีกมากที่สุดครับโดยมีทั้งหมด เจ็ด คนครับแต่ผลงานในสนามของนักเตะเหล่านี้ครับกลับสวนทางกับค่าเหนื่อยเสียจริงๆครับโดยเฉพาะในรายของอองโตนี่มาเซียครับและมาคาเลสฟอร์ดครับที่ตอนนี้ก็รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กับภาพการเดินเอื่อยเฉยครับในเกมนิวคาสเซิลครับภาพนั้นมันยังติดตามผมอยู่เลยครับ มาถึงบทสัมภาษณ์ของสกอตแม็กโทมินีครับที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ในห้องแต่งตัวว่านักเตะในทีมเนี่ยยังคงหนุนหลังเทนฮากอยู่นะครับแถมยังบอกอีกว่าตอนนี้เนี่ยนักเตะในทีมยังมีขวัญกำลังใจที่ดีครับและมันไม่เหมือนกับสถานการณ์ของผู้จัดการทีมคนก่อนๆครับที่มีเรื่องแย่ๆอยู่ในเวลานั้นและเขายืนยันว่านักเตะทุกคนเนี่ยยังคงหนุนหลังเทนฮากครับซึ่งเทนฮากเองครับก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันมากๆครับในตอนนี้ด้วยผลงานของแมนยูที่ย่ำแย่ล่าสุดพ่ายแพ้ให้กับบอร์นมัธไปถึงสามประตูต่อศูนย์และด้วยสถิติคุมทีมในฤดูกาลนี้ครับพาทีมแพ้ไปแล้วครับสิบหนึ่งครั้งครับจากการแข่งขันทุกรายการยี่สิบสามครั้งเทนฮากก็ยังให้สัมภาษณ์ในช่วง press con ด้วยความมั่นใจว่าทีมของเขาเนี่ยสามารถสู้ได้กับทุกทีมครับพร้อมยกตัวอย่างเกมที่ชนะเชลซีเอเวอร์ตันและเกมที่เสมอกาลาตาสลายครับเขาบอกว่าลูกทีมของเขาทำได้ดีมากในเกมเหล่านั้นครับเรียกได้ว่ามั่นหน้าเกินร้อยมั่นใจเกินผลงานกันเลยทีเดียวครับสำหรับเทนฮากและตามมาด้วยความพร้อมในเกมชี้เป็นชี้ตายครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ครับแมนยูต้องเก็บชัยชนะให้ได้ในสถานเดียวครับเพื่อลุ้นไปต่อในเวทียุโรปครับและยังต้องลุ้นกับชะตาที่ไม่อาจลิขิตได้ครับในผลการแข่งขันระหว่างโคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายอีกถ้าแมนยูเก็บชัยชนะได้ครับโดยที่โคเปนเฮเกนและกาลาตาสลายเสมอเนี่ยแมนยูจะได้ไปต่อในเส้นทางแชมเปี้ยนลีกครับแต่ถ้าแมนยูชนะครับแล้วโคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายมีผู้ชนะเช่นกันครับแมนยูครับจะต้องเก็บข้าวของครับล่องใต้ไปสู่เส้นทางยูฟ่ายูโรปาลีกแทนด้วยความพร้อมในเกมนี้ครับอาจจะต้องรอลุ้นในลายของมาคาแรดฟอร์ดและอองโตนี่มาซิยาลครับที่ไม่ได้มาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมครับเมื่อวานนี้ครับเนื่องจากมีอาการป่วยในส่วนของลินเดเลิฟครับก็ยังต้องรอลุ้นความฟิตครับว่าจะฟิตทันเกมนี้หรือไม่ครับโดยเกมนี้ครับเอริกเทนฮากครับอาจใช้อารอนวันวิซาก้าครับลงมาแทนดาโลครับและคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นครับจากแมนเชสเตอร์อีเวนนิ่งนิวครับเป็นไปตามนี้ครับผู้รักษาประตูและผู้รักษาตำแหน่งลูกหลักของเอริกเทนฮากครับอย่างอังเดโอนาน่าเซนเตอร์แบ็กครับแฮร์รี่แม็กควายครับยืนคู่กับลุคชอครับแบ็กขวาเนี่ยครับอาจจะได้อารอนวันบิซาก้าครับมายืนแทนดาโลครับส่วนแบ็กซ้ายก็ยังคงเป็นเลกิลอนครับกองกลางก็น่าจะเป็นอัมราบัตครับแม็กโทมิเน่ครับและบูโน่เฟอร์นันเดสศูนย์หน้าก็เป็นลัสมุดฮอยลุนครับที่ทำผลงานได้ดีในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเห็นรายชื่อการคาดการณ์นักเตะครับถึงกับคิดมุกไม่ออกเลยครับ <laughs> นี่มันนักเตะชุดเดิมกับเกมที่แพ้บอร์นมัธมาเลยนี่หว่าครับผมเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวครับอารอนวานบิซาก้าก็ไม่รู้ว่าเทนฮากครับจะจัดทีมตามที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวคาดการณ์ไว้หรือเปล่านะครับงานนี้แฟนบอลปีศาจแดงครับได้ลุ้นกันเหงื่อหยดครับลุ้นเหนื่อยยิ่งกว่าหวยรัฐบาลอีกครับงานนี้ ทั้งต้องลุ้นว่าครับแนวรุกของเราเนี่ยจะสามารถเจาะตาข่ายของบาเยิร์นมิวนิกได้หรือไม่ เพราะด้วยสถานการณ์ครับที่ต้องชนะสถานเดียวครับยังไงก็ต้องเจาะให้ได้ครับผมและยังต้องลุ้นอีกว่าอังเดโอนาน่าครับซึ่งมักจะพลาดในเกมแชมเปี้ยนลีกอยู่เป็นประจำครับไม่รู้วันนี้เขาจะมีอาการเหวอหรือทำผิดพลาดอะไรอีกหรือไม่ครับก็ยังต้องมาลุ้นผลการแข่งขันของโคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายอีกนะครับโอ้โหงานนี้ลุ้นกันเหนื่อยเลยครับแหกตาตื่นกันมาดูครับตีสามคืนนี้ครับและนี่ก็เป็นข่าวรอบวันของแมนยูครับผมอย่าลืมครับลุ้นกันคืนนี้ตีสามครับก่อนจากกันไปครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ